สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2สำนักงานกสทช.ร่วมกับตำรวจภูธรภาค 2 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เปิดปฏิบัติการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์มือถือใน 3 จุดชายแดนอรัญประเทศปอยเปตตรวจสอบสายสื่อสารที่จุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศเพื่อเร่งกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.บอกว่า วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 สำนักงานกสทช.ลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจภูธรภาค 2 นำโดยพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ตรวจสอบสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่และจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศจำนวน 3 จุด ได้แก่สถานีรถไฟด่านพรมแดนคลองลึก สถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่หลังตลาดเบญจวรรณและสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้าม ร่วมกันตัดสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ในจุดสำคัญแนวชายแดนอรัญประเทศปอยเปตประเทศกัมพูชา ตรวจสอบสายสื่อสารที่จุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศ หลังมีการสืบทราบว่าได้นำสัญญาณโทรศัพท์ของไทยไปใช้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นายไตรรัตน์บอกว่าจากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณตลาดเบญจวรรณพบเสาโทรศัพท์ที่นำสายอากาศหันหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จำนวน 1 ต้นและบ้านโคกสะแบงจำนวน 2 ต้น โดยสั่งให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์หันสายอากาศเข้าประเทศและลดระดับเสาลงและเพื่อไม่ให้กระทบประชาชนในเขตโดยรอบสั่งการให้ผู้บริการโทรศัพท์ติดตั้งเสาอากาศขนาดเล็กทดแทน ขณะนี้สำนักงานกสทช.ออกมาตรการเสาสายซิมคุมเข้มเพิ่มเติมสั่งการให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายปฏิบัติอย่างเข้มข้นประกอบด้วยมาตรการตั้งเสาบริเวณชายแดนแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกกรณีผู้ให้บริการตั้งเสาติดเขตแดนไม่เกิน 50 เมตรให้ผู้ประกอบการรื้อถอนสายอากาศยกเว้นกรณีชุมชน ให้ติดตั้งระดับความสูงของสายอากาศไม่เกิน 10 เมตรหรือติดตั้งเสาอากาศขนาดเล็กเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ยังมีโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตใช้บริการ กลุ่ม 2 ตั้งเสาระยะไม่เกิน 1,000 เมตรนับจากเส้นแบ่งเขตแดนลดกำลังส่งและปรับลดระดับความสูงของสายอากาศไม่เกิน 15 เมตรและกลุ่มที่ 3 กรณีตั้งเสาระยะไม่เกิน 3,500 เมตรนับจากเส้นแบ่งเขตแดนให้ตั้งเสาอากาศความสูงไม่เกิน 30 เมตรนอกจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกรณีที่ผู้ประกอบการจะขอติดตั้งเสาในเขตพื้นที่ติดชายแดนสำนักงานกสทช.จะไม่อนุญาตยกเว้นกรณีที่พิสูจน์ได้ว่าอยู่ในเขตชุมชนมีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากจะให้ตั้งเสาระยะความสูงไม่เกิน 10 เมตรมาตรการทั้งหมดเพื่อไม่ให้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ล้นออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านหากตรวจพบมีการลักลอบติดสายอากาศสำนักงานกสทช.จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป มาตรการคุมเข้มสายสำนักงานกสทช.จะดำเนินการตรวจสอบสายสื่อสารตามจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศเพื่อค้นหาการลักลอบสายสื่อสาร พร้อมทั้งสั่งการให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ติดฉลากของบริษัทบนท่อร้อยสายเคเบิลหรือบนสายเคเบิลใยแก้วนำแสงเพื่อระบุความเป็นเจ้าของสายสื่อสารของผู้ให้บริการตรวจสอบการลักลอบลากสายสื่อสารข้ามแดนหากพบว่ามีสายสื่อสารที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้จะมีการตัดสายและดำเนินคดีตามกฎหมาย มาตรการซิมอยู่ระหว่างการพิจารณาจะไม่ให้ใช้ตู้ลงทะเบียนซิมให้ลงทะเบียนซิมที่ศูนย์บริการเท่านั้นแต่กรณีนี้อาจส่งผลกระทบประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดห่างไกลที่ต้องเดินทางเข้ามาในเมืองเพื่อลงทะเบียน เราจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนลงพื้นที่อย่างเข้มข้นต่อเนื่องจนกว่าจะบรรลุภารกิจเร่งกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมา